ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมพุทธในช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็จะมาทำการอัปเดตนะครับ อัปเดตตัวละครในทีมนะ แล้วก็อัปเดตพลัง แล้วเราก็จะมาซิงที่หนึ่งคืนนะครับ เพราะว่าเราโดนตบจากอันดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะก็เจอคุณบูบี้นะครับ เออตบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเขาก็ประกาศขาย ไอ ดี นะครับ ในราคา สามพัน บาทนะ ก็มีอ่าอัศวินจักรกลนะ แล้วก็มีเกโลเกโลร่างสองนะครับ อัศวินจักรกลร่างสอง แล้วก็บูลอสร่างสองนะ มีกาโร่ฟูบุกิ แล้วก็โซนิกด้วยนะทุกคน ตอนนี้ก็โดนตบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> พลังเขาหนึ่งล้านสามแสนเลยอะเออ ก็มาดูอ่าตัวในทีมนะครับ ตัวในทีมก็จะมีเป็นราชาใต้ดินนะ แล้วก็อัศวินจักรกล ฟูบุกิ อ่า โบลอส หกตัวหลักๆนะ แล้วก็อ่า โซนิกนะครับ โซนิก แล้วก็ตัวเกโลเกโลนะครับ ที่ใช้ในการดันพลังหลักๆนะ มาดูอันดับพลังนะครับ อันดับพลังอยู่ที่อันดับที่ สิบสาม นะครับ ผ่านด่านอยู่ที่อันดับที่ สามสิบเจ็ด นะ เลเวลสู้ใครไม่ได้นะครับ เขาเวล หกสิบเจ็ด แล้วเราแค่ หกสิบห้า เองนะครับตัวละครสุดเก่งอยู่อันดับที่สามนะครับ ส่วนกิลอยู่อันดับที่สามนะครับ เป็นกิล easy ของผมเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในการอ่านในสำหรับตัวละครนะ ส่วนตัวดำก็มี ยี่สิบสอง ใบนะ ตอนนี้ของดองก็ไม่ค่อยเยอะนะ แล้วก็มาอ่าดูกิจกรรมนะครับ เออ กิจกรรมนะ อ๋อ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นที่สามนะครับ ทุกคน ก็ผมกะจะเอาชั้นที่สี่แหละ เพราะว่ามีอ่า skin โซนิกด้วยนะ มีของทองสองชิ้นนะ แล้วก็มีอ่ากลยุทธ์ มีไอ้นี่ด้วย ชิ้นส่วนสีส้มนะครับ ก็จะเอาตรงนี้ด้วยนะ ผมก็อ่าจะเอาตรงนี้ ตอนนี้มีป่องม่วงอยู่หนึ่งร้อยป่องนะมา เราจะกดให้ดูเลยนะครับทุกคน สองอันก็กดไป อย่าลืมเพิ่มนะตรงนั้น แล้วก็ อุ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ ต้องกดระดับยากนะ แล้วก็กดรวดเร็วนะนะ ปึ๊บ ได้สองครั้งปะอุ้ย ได้ไม่ถึงนะ กดไป กดไป โอเค ได้หกสิบกว่า กดไปนะ ตรงนี้นะ ปึ๊บ โอเค ก็มารับตรงนี้ ปึ๊บ ได้เท่าไหร่ โอเค น่าจะได้หนึ่งร้อยอยู่นะ แล้วเราก็มาตีตรงนี้นะ ฝึกซากุระนะทุกคน ก็กดหมัดเดียวไปเลย ถ้าใครสู้ผ่านไปแล้วนะ นี่ผมก็ได้มา สามร้อย นะครับ มาดูว่าผมจะผ่านด่านที่สามไปได้หรือไม่นะ ไม่น่าจะผ่านนะ เพราะว่ายังของของยังเยอะอยู่นะ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบเออได้รูนม่วงมานะ ก็ยังเวลาอีกสามวันกว่าๆนะครับ ทุกคนก็น่าจะได้อยู่นะ มาทุกคนก็มาซิงอันดับคืนกันนะ ตัวละครที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มีเป็นราชาใต้ดินร่างสองนะ ที่เป็นตัวแบ่งนะ แล้วก็โบลอสเกโลเกโล แล้วก็อ่าม้า มีซูเปอร์ดาร์กไซมานี่นะ รับ damage นะครับ แล้วก็มีวัคซีนแมนร่างหนึ่งนะ มา ขออนุญาตนะครับ คุณบูบี้จะจะสู้ได้หรือไม่ โอเคครับ ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สู้ได้นะ ก็เป็นฟูบุกิฝั่งเขานะครับ ได้เปิดก่อนนะ จังหวะนี้ก็พายุข้างไปเลยนะครับ แล้วก็ฟึ่ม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 แบม เก้าแสนเจ็ดหมื่น damage นะครับ แล้วก็เซิงเทียนไล่โจมตีไปนะ เซิงเทียนก็ไล่โจมตีไป แล้วก็อ่านรกลาวาไปจังหวะนี้เอาฟึ่มแบม ติดอ่าสนามพลังใหม่ไปสี่ตัวเองนะ แล้วก็คิวบิก เอ้ยไม่ใช่คิวบิกเดี๋ยวนั้นล่างหนึ่งนะคำสั่งทำลายป่ะ เออจำไม่ได้นะ อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่านไม่ทันนะตะกี้กาโลเขาเขี่ยงหัวขึ้นกลับมานะครับ แล้วก็คำสั่งทำลายเออใช่ละอติไปเฮือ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 มาจังหวะนี้สี่แสนสามหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสี่ damage นะครับ โคตรแรงแล้วก็อ่าโซนิกตีธรรมดานะ เพราะว่าติดไอ้นี่ติดใบแล้วก็เซิงเทียนไล่โจมตีไปเซิงเทียนเขาก็ไล่โจมตีมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ติดไอ้นี่นะ แล้วก็คำสั่งทำลายจากฝั่งเขาอติขึ้นกลับมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ราชาใต้ดินติดอ่าใบไปนะ แล้วก็โบลอส ulti มานะ จังหวะนี้โคตรแรงแล้วก็ม้าฝั่งผมจะได้เปิดแล้วนะ แล้วก็คำสั่งทำลายนะครับ เพราะว่าลูกน้องโบลอสผมระเบิดนะ ulti ไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน damage นะ แล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมไปจังหวะนี้ฟึ่มฟึ่มหนึ่งแสนแปดหมื่นเองนะ โคตรจะเบาเลยนะครับ แล้วก็เซิงเทียนไล่โจมตี ม้าเขาก็ติดใบนะได้ตีธรรมดามานะ แล้วก็เซิงเทียนผมไล่โจมตีไป แล้วก็ระเบิดถล่มดาวไปจังหวะนี้ปื้มปื้มแปดแสนหกหมื่น damage นะครับ อ่าโบลอสเขาเกือบไอ้นี่แล้วนะ แล้วก็คำสั่งทำลายไปอีกนะปึ๊บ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 จะใบตัวอะไรบ้าง โอ้โหใบใบสามตัวเลยนะ เหลือแค่ฟูบุกิตัวเดียวนะตอนนี้ แล้วก็เซิงเทียนเขาไล่โจมตี แล้วก็คำสั่งทำลายมาจังหวะนี้ปื้ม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 หนึ่งแสนเก้าหมื่น damage นะครับ โอ้โห ทีมผมก็ติดใบกลับหมดนะ แล้วก็พายุข้างปึ๊บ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 แบมห้าแสนหกหมื่น damage นะ ยังไม่มีตัวอะไรที่ตายไปนะ แล้วก็ราชาใต้ดินตีธรรมดาไป ติดไอ้นี่นะ ติดสนามพลังใหม่ แล้วก็เกโลก็ตีธรรมดานะครับ เพราะว่าติดใบนะ แล้วก็เกโลเขาก็ตีธรรมดานะ เพราะว่าติดใบเหมือนกันนะครับ แล้วก็เซิงเทียนไล่โจมตีมา โบลอสเขาก็ติดใบตีธรรมดามานะ แล้วก็ม้าอัศวินผมก็ติดใบเหมือนกันนะ อ่า ตีธรรมดาไปแล้วก็ติดหลบหลบหลีกด้วยนะ แล้วก็คำสั่งทำลายมาอีกแล้วนะครับ ในอ่าเซิงเทียนไล่โจมเอ้ยเซิงเทียนระเบิดนะ แล้วก็ม้าเขาก็โจมตีธรรมดามาแล้วก็ ระเบิดถล่มดาวจะตายเลยหรือไม่โอ้โหติดหลบหลีกแต่ก็ยังตายนะครับแล้วก็ ซอมบี้แมนเอ้ยไม่ใช่ซอมบี้แมน อ่าตัวอะไรนะวัคซีนแมนนะครับตีธรรมดาไปแล้วก็พายุข้างมาจังหวะนี้บึ้มบึ้มบึ้มดูเลือดเกมราชาใต้ดินพี่สะก่อนแล้วก็อติไปนรกลาวาไปจังหวะนี้อ่ะฟึ่มฟึ่มหกแสนหกหมื่น damage นะติดสนามพลัง ใหม่ไปแค่เกียโลนะแล้วก็เกียโลอติมาจังหวะนี้คำสั่งทำลายฟึบฟึบฟึบฟิฟฟิฟฟิฟสามแสน damage นะครับโคตรจะแรง แล้วก็ม้าตีธรรมดาไป แล้วก็โบลอสระเบิดถล่มดาวบึ้มบึ้มบึ้มนอนเลยไหมไม่นอนนะครับเลือด เอาหลอดม่วงยังเหลือ นิดนึงนะแล้วก็พายุข้างมาจังหวะนี้บึ้มเจ็ดแสนสองหมื่น damage โอ้โหโบลอสผมตายไปเลยนะแล้วก็ อาราซาเตดินผมตีธรรมดาไปนะแล้วก็คำสั่งทำลายจังหวะนี้ใส่สองตัวติดใบสองตัวแน่นอนจังหวะนี้ไม่ได้ออก skill แล้วนะแล้วก็ อ่าเกโลเขาได้ตีธรรมดามานะเอ้ยไม่ใช่ตีธรรมดาฮิวเลือดนะแล้วก็มาเล็กจู่โจมไปจังหวะนี้ แล้วก็ติดพิษตายไปนะ มาจังหวะนี้นรกลาวามาอีกแล้วนะครับปึ้มแป้มโบ้ม หายวับไปกับตาเลยนะครับทุกคนเออ เราก็เอาที่หนึ่งกลับคืนมาได้แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้มี arena สุดยอดนะที่เปิดมาแล้วนะครับ arena สุดยอดนะก็ได้เล่นกับพี่ X ด้วยนะนี่พี่ X อ่าอันนี้อันดับรวมเอ้ยอันดับฮีโร่นี่ อ่า พี เอ็กซ์ ตกมาละอันดับปีศาจ พี เอ็กซ์ อยู่ไหน พี เอ็กซ์ อยู่อันดับที่ห้านะสำหรับอันดับปีศาจ โอ้คนนี้อยู่เซิร์ฟห้าสองสี่นะคนนี้นะ มาทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพามาดันฝั่งปีศาจสัก สามเกมแล้วกันเออ ให้เล่นฟรีสามเกมแล้วก็กดแค่สามเกมอันนี้เจอบอทนะ ฝั่งเขา ulti มาโอ้โหสี่หมื่นสี่แสน damage นะ ก็ยิงธรรมดามา ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็กดข้ามไปเลยนะเพราะว่าเจอบอทนะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่แปดร้อยแปดสิบห้า โอ้น่าจะเจอบอทกันหมดเลยนะทุกคนน่าจะเจอบอท นั่นแหละเพราะว่าอันดับเรายัง เยอะเกินไป ออเรล่า ulti มานะ ขอกดข้ามเลย ปึ๊บ เออนี่นี่นี่ไม่ใช่บอทแล้วนะ มา ได้อยู่แหละ คุณบูบี้อยู่ตรงนี้นะ มาเป็นโซนิกฝั่งเขานะครับได้เปิดก่อนนะ ฝั่งสีเงามา ulti มาอ่ะปึ้ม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 ห้าแสนห้าหมื่น damage นะครับแล้วก็เซิงเทียนไล่โจมตี เซิงเทียนไล่โจมตีโอ้โหเกือบนอนทิ้งติ้งนะสำหรับ คอมโบป้าตะกี้เอ้ยไม่ใช่โฟอาร์มแล้วก็ ulti ไปจังหวะนี้สองล้านสี่แสนนะครับนอนหมดเลยนะ ตึงๆเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียว ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะสำหรับไอ้นี่นะ เออ แล้วก็ดูโฆษณานะครับทุกคน ตอนนี้ผมดูเอาเพชรแล้วนะนี่ ดูเอาเพชรแล้วนะสำหรับตอนนี้ ไม่ตอนนี้หรอกผมดูเอาเพชรตั้งนานแล้วนะ แค่ไม่ได้มาอัปเดตให้ทุกคนดูนะ อ่า มันให้ตีบอสหรือเปล่า ไม่ให้ตีบอสนะตอนนี้ อุ๊ย ตอนนี้กิวห้าสองหกนะครับ ว่างหนึ่งที่นะตอนนี้นะ ก็ใครที่ไม่ออนก็โดนเว็กสเตอร์เตะไปนะคน แล้วก็ ไอ ดี Easy ก็โดนเตะไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นแล้วนะ ไอ ดี นั้น ไหนหา คนที่นี่นี่ ยี่สิบสอง ชั่วโมงน่าจะไปแล้วนะ คนนี้ แล้วก็นี่ก็สิบหก นี่ก็สิบหกชั่วโมงแล้วนะ น่าจะ อ่า เข้าไปแคน ดี เอส แล้วก็ไม่เล่นป่ะ แล้วก็โดนเขาเตะมาแล้วก็มาแคนเรานะ มากิวเรานะ อันนี้ก็คือเพื่อนผม ไม่ค่อยได้เล่นเลย เพื่อนผมก็ ปึ๊บ อุตส่าห์ว่าจะพาไปตีบอสสักนิดนึงนะ แต่ก็ อ่า บอสมันยังไม่รีนะ ไม่ค่อย เออ ไม่ ไม่ค่อยอยากกดเพชรนะตอนนี้ทุกคน เออ อืม มันกดของทองไม่ได้นะ เออ มันกดของทองไม่ได้นะตอนนี้ เสียดายนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคน ก็เราแค่มาทวงอันดับหนึ่งของเราคืนนะ เออ แค่ตอนนี้แหละ ก็ถ้า อ่า ราชาทะเลลึกเข้ามาก็น่าจะ อันนี้ละ น่าจะตกแล้วนะ สำหรับอันดับนะครับ เออ ก็เราเป็นสายฟรีละ เออ ตอนนี้เป็นสายฟรีแล้วไม่เติมละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ยังไม่กดก็กดให้ผมหน่อยนะครับ เออ ก็ใครมีคำถามอะไรสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม